โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ที่สวัสดีครับอ่ะนะครับวันนี้นะครับ SPGE หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับจักรยานเพื่อสุขภาพนะครับก็อยู่ในช่วงการพาทัวร์นะครับมหาวิทยาลัยนะครับไม่ใช่ทักษะแล้ว
ไม่ใช่แล้ว หมดแล้ว
พักบ้างวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
สวนสิรีรุกขชาติจ้ะ
นะครับวันนี้เราอยู่ที่อุทยานธรรมชาติวิทยาศรีรุกขชาตินะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับในพื้นที่นี้พื้นที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวถ้าให้ผมบอกคนเดียวมันก็น่าเบื่อนะเดี๋ยวผมคิดว่าเราลองไปหา
เดี๋ยวเรา ตามหา
หาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าตามหากันดีกว่านะครับว่า
หาผู้เชี่ยวชาญตามหาว่า
ที่นี่มีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปไปตามหากันครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ข้อมูลที่ถูกต้อง
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อผมขอรบกวนหน่อยนะครับอันนี้น้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ สตางค์ค่ะ
น้องสตางค์นะครับน้องสตางค์เป็นอะไรอยู่ครับที่นี่
เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ ประจำอยู่ที่อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติค่ะ
แพทย์ อ่าคราวนี้คือผมเนี่ยจะพาอาจารย์ชคิดกับอาจารย์เขาเนี่ยมาดูสวนสิรีคราวนี้ผมอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ยครับอยากจะรบกวนพี่สตางค์เนี่ยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าที่นี่มีความเป็นมายังไงอะไรมีอะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะ ที่อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาตินี้นะคะ ก็เป็นสวนสมุนไพรนะคะ มีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่นะคะ รวบรวมพันธุ์พืชสมุนไพรกว่า เก้าร้อย ชนิดเลยนะคะ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้พืชสมุนไพรนะคะสำหรับนักศึกษานะคะ แล้วก็ประชาชนที่สนใจนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ ไม่ว่าจะมาดูนกนะคะ ปั่นจักรยานหรือว่านั่งอ่านหนังสือก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อดีมากเลยนะครับนอกจากดูนกชมสมุนไพรปั่นจักรยานอันนี้เปิดวันไหนเปิดเวลาไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ปั่นจักรยาน ค่ะที่นี่นะคะก็เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ
อ่า
สำหรับนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สามารถเข้ามาออกกำลังกายในตอนเช้าและตอนเย็นได้นะคะ
ออกกำลังกายได้
ตั้งแต่
อ๋อ
หกโมงนะคะถึง เก้าโมงเช้านะคะ และตอนเย็นนะคะ สี่โมงจนถึง หกโมงเย็นค่ะ และในเวลาทำการก็เปิดปกติเลย
อ๋อ ฉะนั้นแสดงว่าช่วงเวลาทำการเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดเป็น
คือเก้าโมง
อ่าบุคคลภายนอกนะครับก็จะมีค่าเข้าชมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่าเข้าชมค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นบุคลากรมหิดลเป็นนักศึกษามหิดลเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถ
เข้าชมฟรี
แสดงบัตร
เข้าชมฟรีนะครับ
แสดงบัตร
อ่าแสดง
อ่า
บุคลากรบัตร
บัตร
แต่ช่วงเช้าเนี่ยกับช่วงเย็นเนี่ยสวนใจดีนะ
นักศึกษา
สามารถให้ออกกำลังกายได้โดยไม่เสียค่าเข้านะครับก็ช่วงเช้าก็อย่างที่พี่สตางค์บอกนะครับก็คือหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับช่วงเย็นก็คือสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับก็มาออกกำลังกายได้อย่างที่เขาบอกไปแล้วนะครับเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์วันนี้วันอะไรครับอาจารย์
วันนี้วัน
วันนี้
วันนี้
อังคาร
วันค่ะ
วันอังคารครับ
เลยปิดปิด
งานปิด
สวนปิดจ้านะครับเนี่ยผมตั้งใจมาวันนี้เพราะอะไรเพราะว่าอยากให้พวกคุณนะมาดูด้วยตาตัวเองนะครับเวลามาศาลายานะโอเคนะแล้วคราวนี้นอกจากจะมีสมุนไพรแล้วมีอันนี้อาคารอะไรครับเนี่ย
ชื่ออาคารใบไม้สามใบนะคะ
สวยงามดี อาคารไม้ไม้สามใบทำไมต้องสามใบครับ
ค่ะเพราะว่า
ต้นไม้ตั้งเก้าร้อยชนิดทำไมมีไม้สามใบ
เพราะว่าอาคารนี้นะคะออกแบบค่ะเป็นรูปใบไม้สามใบนั่นเอง
อ๋อเป็นใบไม้สามใบนะครับมีความสอดคล้องนะครับ อุทยานธรรมชาติเนี่ย นะครับมีอะไรเรียนแหล่งเรียนรู้เยอะมากเลยนะครับผมเห็นตรงนู้นมีอะไรนะ เอ็ม ยู Garden อันนั้นทำอะไรครับ
เป็น เป็นซีรีการ์เด้นเซ็นเตอร์ค่ะเป็นร้านขายต้นสมุนไพรนะคะ
อ๋อซีรีการ์เด้น ขายสมุนไพร
ใช่ค่ะ
โอเคถ้าใครอยากได้สมุนไพรนะครับมาอุดหนุนที่ซีรีการ์เด้นเซ็นเตอร์นะครับราคานี้บอกเลยว่ามิตรภาพนะ
อ่า
ใช่แล้วค่ะ
ครับราคาไม่แพงนะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับนอกจากนี้เออเมื่อกี้บอกว่าเป็นแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยมาเกี่ยวอะไรกับอุทยานธรรมชาติครับ
ก็ที่นี่นะคะก็มีทั้งสมุนไพรนะคะแล้วก็ในห้องนิทรรศการสมุนไพรภูมิปัญญาไทยสู่สากลค่ะห้องนิทรรศการนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกการแพทย์แผนไทยเป็นหลัก
อ๋อนี่น่าดูมากเลยนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะอยากให้ทุกคนมาดูนะครับแล้วก็ ผมเห็นมีอาคารอะไรนะบ้านหมอยาหรือเปล่าอันนั้นไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะเขาจะเปิดเป็นคลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์ข้างด้านด้านในค่ะ
อ๋อแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็แบบนวดประคบอะไรเงี้ยนะสมุนไพร
ใช่ค่ะเป็นนวดรักษา
อ่านะครับก็เป็นการแพทย์ทางเลือกอีกทางนะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับว่าไหนเรามีของดีแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยววันนี้เข้าสวนไม่ได้นะขออนุญาตดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
นะครับขอบคุณพี่ตังมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you สวัสดีครับ ที่ที่เขาซื้ออะไรนะไฟสาม ไฟบาริสักใช่ไหม ที่เขาซื้อให้อะ อ๋อที่เขาซื้อกันเขา
อ่านะครับก็ จากสวนสิริรุกชาติแล้วนะครับก็พื้นที่ใกล้ๆกันนะครับก็จะมีนี่ครับ ที่นี่คือที่ไหนครับอาจารย์ชาคริตครับ
บ้านบ้านรักหมาใช่ไหมครับ
อ่าบ้านรักหมาศาลายานะครับอันนี้ก็คือถามว่ามีไว้ทำอะไรนะครับก็ ก็คือวิธีการ แก้ไขปัญหาเรื่องหมาจรจัดภายในมหาวิทยาลัยเรานะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับน้องๆเนี่ยก็จะอยู่เต็มมหาลัยไปหมดเลยตามโรงอาหารตามอะไรนะครับก็ดูแล้วเป็นอันตรายนะครับก็มีกัดเด็กอะไรบ้างนะครับก็เลย ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยก็เลยร่วมมือกับคณะสัตวแพทย์นะครับก็สร้างนะครับบ้านรักหมาศาลายานี้ขึ้นมานะครับ เพื่อทำอะไรครับก็เพื่อดูแลพวกสุนัขจรจัดทั้งหลายที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนี่นะครับให้เป็นระบบระเบียบนะครับโดยที่บ้านรักหมาศาลายาเนี่ยก็จะมีสามเรือนด้วยกันสามสามหลังเป็นหลักนะครับก็คือเรือนแรกรับนะครับเรือนปรับนิสัยแล้วก็เรือนรอรับบ้านใหม่นะครับก็จะมี
สามเรือน
สาม สาม สามอันด้วยกันทำไมต้องมีเรือนแรกรับก็เพราะว่า สุนัขที่เข้ามาใหม่ก็ก็ตรวจก่อนนะครับว่าไม่สบายหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยครับดูแลให้เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วก็ผลับไปอยู่ปรับนิสัยครับทำไมต้องปรับนิสัยรู้ป่ะครับ
ปรับนิสัยครับ อือฮึ
ก็ให้มีความเรียบร้อย
อ่าก็คือบางทีสุนัขจรจัดเนี่ยเขาอาจจะแบบก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ย
มีการ
อาก็ลด
ครับก็
ลดความดุดันลง
อ่า
อา
จับมาปรับนิสัยมาฝึกกันก่อนนะครับพอพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ที่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นรอรับบ้านใหม่นะครับก็สามารถให้คนมารับอุปการะน้องๆกลับไปเลี้ยงที่บ้านได้นะครับหรือ
อืม
ช่วงนี้นะครับก็สามารถติดตามได้ในเพจ เขามี Facebook Fanpage นะครับบ้านรักหมาศาลายาก็ลองไปดูกันนะครับมีการมีชมรมด้วยนะมีชมรมสุนัขนิสัยดีโดยนักศึกษาคณะสัตวแพทย์นะครับก็มาฝึกสุนัขกันนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นมี
ถ้าถ้าเรา
เช่น
อ่าตอนสอบเครียดๆมาขอจูงสุนัขไปเดิน
ก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่าว่าเขา
ได้
เปิดให้สามารถ เล่นกับสุนัขได้
พาน้องไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้นะครับ
เมื่อไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีแบบว่า จูงสุนัขพาสุนัขเดินเล่นนะครับก็ติดต่อที่เจ้าหน้าที่บ้านรักหมาได้นะครับก็จะมีกิจกรรมอะไรพวกนี้ได้นะครับอันนี้ก็คืออีกที่หนึ่งนะครับที่ อยากให้ทุกคนนะครับได้รู้จักศาลายาของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายของวันนี้ละนะครับเดี๋ยวไปที่ไหนเราไปดูกันนะครับโอเคครับ
ครับ
อยู่ในทางจักรยาน
อ่านะครับ ก็วันนี้มาถึงจุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ อาจารย์เราอยู่ที่ไหนครับทราบไหมครับ
แปลงผักป้า
แปลงผัก
อ่า
ลำพึง
อ่านะครับ
อา
แปลงผักปลอดสารพิษนะครับ หรือว่าแปลงผักป้าลำพึงนะครับอ่ะเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะ แปลงผักตรงนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นผักออร์แกนิกนะครับ พืชผักสวนครัวนั่นแหละครับ ที่ปลูกโดยการใช้วิธีแบบปลอดสารพิษก็คือไม่ใช้สารเคมีนะครับ
อืม
ใช้ปุ๋ยหมักใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับ แล้วก็ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้นะครับสิ่งทดแทนสิ่งที่เป็นพวกสารเคมีนะครับ ที่มาที่ไปจะทราบกันไหมครับว่าทำไมถึงถึงมีที่มาที่ไปนะครับ
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่ทิ้งเศษวัสดุก่อสร้างหลังจากเราสร้างตึกสร้างอะไร
อ่าใช่ครับใช่แล้วรู้ไหมครับทำไมถึงต้องกลายเป็นแปลงผักนะครับ
อ่า
อา เพราะมหาลัยเล็งเห็น ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับมีอยู่อ่ามหาลัยเนี่ยอย่างนี้ครับผมเล่าให้ฟังนะครับ
ว่า อา
ก็คืออ่าตอนนั้นท่านอธิการบดีนะครับท่านอาจารย์ปิยสกลนะครับ ก็อยากจะมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับอ่าปลูกผักปลอดสารพิษให้บุคลากรได้ได้ทานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มองพื้นที่ตรงเนี้ยพื้นที่รกร้างนะครับ อย่างที่อาจารย์คิดบอกนะครับ ว่าเป็นที่ทิ้งเศษหินเศษปูนนะครับ ประมาณพื้นที่ตรงนี้ประมาณสี่ไร่สี่ไร่ด้วยกันนะครับ ก็ติดต่อไปที่เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอนะครับ ว่าอยากจะหาคนมาถ่ายทอดนะครับ ว่าทำปลูกผักปลอดสารพิษเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ได้ผลประกอบว่าไม่มีใครมานะครับอาจารย์
ครับ
เพราะว่าการปลูกผักปลอดสารพิษเนี่ยมันต้นทุนสูงนะครับ มันไม่คุ้มก็เลยไม่มีใครมานะครับ
อา
สุดท้ายแล้วเนี่ยมหาลัยก็เลยทำยังไงอยากจะทำให้ได้ก็เลย ไปติดต่อนะครับปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับ ก็คือพบว่าคือคุณป้าลำพึงนะครับ คุณป้าลำพึงเนี่ยก็ลองมาดูพื้นที่ลองลองเอาจอบฟันดูก่อนเจอดินเจอหินนั่นแหละแต่แกก็บอกว่าเออมันก็ยังพอทำได้นะก็ให้คนเก็บคนงานเนี่ยเก็บหินเก็บอะไรอยู่เนี่ยสองเดือนนะปรับพื้นที่เนี่ยนะครับ กว่าจะเริ่มปลูกได้นะครับอ่านะครับ แล้วก็คุณป้าลำพึงเนี่ยเนื่องจากอย่างที่บอกนะครับเป็นเหมือนปราชญ์ชาวบ้านที่นี่นะครับแกก็ปลูกชีวภาพไม่พอนะครับ สารเคมีไม่ใช้ใช่ไหมยาฆ่าแมลงไม่ใช้ใช้อะไรแทนนะครับอาจารย์รู้ไหมครับว่าใช้อะไรแทนยาฆ่าแมลงนะครับ
ที่ผมทราบรู้สึกจะเป็นพวกพริกไหมครับ
อ่าเป็นพริกแกงนะครับพริกแกงเนี่ยพริกแกงทำกับข้าวเลยนะครับ
เป็นพริกพริกแกงอา พริกแกง อาครับ
น้ำละลายน้ำแล้วฉีดแทนยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่าพริกแกงเราประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ก็พวกสมุนสมุนไพรอ่ะเนอะอ่าโคทงกระเทียมพริกอะไรพวกนี้นะครับ
อาพริกครับพริก
ก็สามารถไล่สัตว์แมลงศัตรูพืชได้นะครับ ก็อ่ะพื้นที่เนี่ยสี่ไร่นะให้ทายนะอาจารย์เก็บค่าเช่าเท่าไหร่ครับ
สี่ไร่ถ้าเป็นพื้นที่ภายนอกนะ
ให้ทายให้ทาย
ว่า
ครับ ก็น่าจะ
โหหลาย
หลายพันบาท
อ่
หลายเป็นหลัก
อาจจะถึงหลักหมื่น
า
หมื่น
นะครับ
อ่าครับแต่นี่ครับมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่คิดค่าเช่าครับ
อ้าวดีจังเลยครับ
ไม่คิดค่าเช่าเพราะว่า
อืม
มหาวิทยาลัยต้องการให้อะไรครับต้องการขอขอข้อแม้เดียวครับก็คือให้ป้าลำพึงเนี่ยพัฒนาพื้นที่นี้ต่อแล้วก็เมื่อมีคนมาเยี่ยมชมมหาลัยก็อยากให้ป้าลำพึงเนี่ยถ่ายทอดนะครับความองค์ความรู้ในการปลูกผักปลอดสารพิษเนี่ยให้แก่คนที่มาเยี่ยมชมดูงานรวมถึงนักศึกษาบุคลากรมหาลัยมหิดลนะครับได้รู้กันว่าถ้าปลูกผักปลอดสารพิษเนี่ยเป็นยังไงใช่ครับ อ่าแล้วก็ถ้ามีปลูกเนี่ยก็ต้องมีซื้อรับประทานนะครับอาจารย์ซื้อที่ไหนครับ
เรือน
อ่าก็มีเรือนเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับก็ไปซื้อได้หาซื้อได้นะครับหรือสามารถสั่งเป็นกระเช้านะครับจัดได้ผมเห็นเลยนะครับเอากระเช้ามาให้ป้าแกจัดเป็นผักสลัดนะครับก็
เล็ก มุมนู้น
สวยเลยสวยงามเลยครับ
ทำได้นะครับสวยเลยนะครับเหมาะเหมาะกับการเป็นของฝากนะครับสำหรับคนรักสุขภาพอ่าโอเค
สถานที่อยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่ข้างๆตึก
ด้านหลังนี่เป็น
คณะเทคนิคการแพทย์นะครับอ่าคณะแพทย์โอเคนะครับ
ลองมาดูนะครับมา
อ่ามา
ครับมาเยี่ยม
หาดูว่า
ดูได้นะครับมาเยี่ยมชมนะครับ
ชมได้นะครับมาเยี่ยมชมได้
โอเคนะครับวันนี้ก็อะไรจะเพิ่มเติมอะไรไหมครับอาจารย์
อ๋อไม่มีนะครับ
อ่าไม่มีแล้วจะข่าวว่ามีไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีงั้นก็วันนี้ก็งั้นแค่นี้นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย